สวยเซ็กซี่ แบบยั่วๆในยุคนี้ คงต้องยกให้กับลูกดิว อริสราของเจ๊ ที่ชีดิวมาพร้อมกับริมฝีปากอันอวบอิ่ม ตามแบบฉบับของคุณแม่โจลี่ และคุณนายคิมคาเดเชียน โอ้ยโอยสวยยั่วสะดุดตาแบบนี้ ถึงว่าเหล่าคนดังในไทย ต่างพากันปากเบินกันเพียบ
พี่มาว่านะ เราอ่ะ ไม่ควรจะแต่งหน้าแบบนี้นะ มันดูไม่ค่อยงามเท่าไหร่
เป็นไงคะ พอดีเห็นช่วงนี้เขาฮิตกัน ใครๆก็ไปฉีดกัน แม่ก็เลยเอาบ้าง นี่กลับบ้านมายังไม่กล้านอนเลยนะคะ เพราะว่ากลัวนอนแล้วมันจะไหลไปรวมกัน
แต่งานนี้เจ๊ขอยกผู้ที่เบิ่นแล้วยั่วสุดให้กับสิงโต นำโชคไปเลยค่ะ เพราะเจ๊เห็นแล้วอยากที่จะทำตามทันที
คลินิกเขาติดต่อมาว่า ให้ฉีดฟรี ทีนี้เราก็ แหมของฟรีก็เสียดายก็เลยไปฉีดมา มันก็ตึงดีนะหน้าแล้วก็ ดูเด็กลงอยู่นะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ trueinside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ